นี่อัดยังเนี่ย
อ่ะแล้วสิ
เอาจริงป่ะ โอเคครับ อัดแล้วนะฮะ ก็สวัสดีกับคนดูด้วยสวัสดีน้องมิวด้วย
สวัสดีพี่เก๋สวัสดีพี่สเป็นฟินันเซ่ใช่ไหมพี่ชื่อฟินันเซ่ใช่ไหม
ใครวะเฟรนเซ่ไม่ใช่ฮะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวนี้น้องมิวอยากเล่นเกมปะ
เออใช่วันนี้ตอนเช้า Fairyland2 เปิด10 โมงเป๊ะเลย
เฮ้ยเอาถามแค่ว่าอยากเล่นเกมหรือเปล่า มาเป็นชุดเลยเนี่ยเหมือนท่องสคริปต์ไว้เลยเนี่ย
ไปห้องสคริปต์อยากจะบอกให้เพื่อนๆฟังไงว่า Fairyland2 เปิดแล้วแค่นั้นเอง
ครับ เปิดแล้วจริงว่างั้นไปเล่นกันดีกว่าปะเอาละครับเข้าสู่เกมแล้วฮะ
อ่า
จำได้ว่าตอนเนี้ยตอนโคเบต้าถ้าเกิดเราโตถึง30เราจะได้ของใช่ปะ
อืม
เราได้ปะเอารูปเรากลบไปก่อนเด้
โอเค
มีคนบอกว่าไม่เห็นแต่ตอนสร้างตัวครับ นี่ฮะหน้าสร้างตัวละครก็เหมือนเดิมนะ
ใช่ก็จะมีอาชีพเหมือนเดิมนะสามอาชีพนักเวทนัก
มันยังไม่มีอะไรเพิ่มมางั้นเราข้ามไปเลยได้ปะ
รบ แล้วก็นักบวชโอเคใช่ยังเหมือนเดิม
มันเหมือนเดิมให้ไปดูคลิปที่แล้วนะครับ อาชีพการสร้างอาชีพเหมือนเดิมฮะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยครับก็ดูคลิปที่แล้วแล้วกันโอเคไปต่อครับ
อืม อืม
อยากเล่นแล้วโอ้ดิสร้างตัวดิให้สร้างให้ไหม
อืม อ่าโอเคอย่างเงี้ยแหละ
ให้สร้างให้ปะ
นี้เลย
ให้สร้างให้ปะ
โอเคอยากพี่อยากให้สร้างสุ่มเลยแล้วกันคราวนี้
เออสร้าง
เอ้ยขนาดสุ่มยังน่ารักอะ
เฮ้อไปเลยละ ไป
แล้วเราก็ล่นไป คลิก อะไรนะคลิกขวา
คุยกับบีซีครับ
<laughs> อะไรอะ
ตีฮะการใช้ skill เอ้ยอยากอะไรยังไม่บอก
เออ
skill อะไรมาถึงก็
กดหนึ่งค่ะกดหนึ่งแล้วก็คลิก
ใส่เลยฮะ เปิดนี่ฮะเอาขึ้นมาก่อนโอเค โอเคไม่ได้ทานอะไรเลยเดี๋ยวซัดเลยอ่ะ
คลิกคลิกคลิก คลิกขวาที่หนูน้อยบอกแดงนะ
คือจริงๆมันต้องคุยกับหมูน้อยหมวกแดงก่อนเลยไปฆ่าหมาไม่ใช่เหรอ
ไม่
ตะกี้ข้ามช็อตนั่นน่ะ
เมื่อกี้หมามันล่นเข้ามา
ข้ามช็อตนั่นน่ะ
หมามันล่นเข้ามา
เอางี้แล้วจะมีหมาให้ฆ่าไหมเนี่ย ก็ฆ่าไปแล้วอ่ะ
มีไม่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  เดี๋ยวจะต้องไปที่ฟาร์มแกะ
ครับ
แล้วไปฆ่าหมา
แกแม่ผมจำได้ตัวเนี้ย แต่มันจริงๆมันคือหมาป่านะฮะ
โอเค แล้วเราก็ล่นไปคลิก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 
แต่หมุนเยอะดีตาลาย
แล้วก็คลิกขวาค่ะ
ครับ
แกะแหมะแหมะ โอเค
สวยอีกแล้ว
คลิก
เฮ้ยน่ารักกันดูหัวมันดิ
ไหนนะกดหนึ่งใช้ skill
ครับถ้าเกิดโจมตีแถบข้างบนก็ได้แต่ว่าถ้ากดแถบ
แล้วก็คลิก
skill ที่เขาเซตมาข้างล่างกดหนึ่งก็ใช้ skill ยิงใส่ให้เป็นนักเวท
อืม นี่พี่ up level up แล้วให้เขาดูนิดหน่อย
นะ ครับ กดมาโอเคเอาเนี่ยออกมา
โอเค
ก็เมื่อ level up นะครับนี่จะมีการอัพ stat แต่ถ้า stat แต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีค่าที่แตกต่างกันไปอย่างเช่น HP นี่ก็คือเพิ่มเลือดนะครับ MP ก็คือเพิ่ม mana นะครับ STR ครับนี่เพิ่มพลังโจมตี
อ่า
นะฮะส่วน Con เนี่ยเพิ่มพลังป้องกันทุกชนิดนะครับ
จ้ะ
Int นี่เพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับ
อืม
SPI นี่เพิ่มพลังศักดิ์สิทธิ์เนี่ยของ
ของนักบวช
พลังธาตุแสงทั้งบวชแล้วก็ Dex เนี่ยเพิ่มค่าโจมตีต่ำสุดแล้วก็พวกค่าเวทอะไรด้วยเพิ่มหลายอย่างครับประมาณนี้แล้วก็อัพไปอย่างตัวเนี้ยจะเป็นนักเวทใช่ไหมก็อัพ
อ่า
Int นะฮะไป ถูกต้องโอเคฮะ นี่มาแล้วไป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 ต่อไปต่อแล้วให้มิวเล่นต่อละเมื่อกี้
นี่ก็คลิกตรงนี้ง่ายกว่าไหมนี
แอบซุยไปหน่อยนะฮะ อ๋อ่ใช่ฮะระบบ auto quest นะฮะคือการวิ่ง auto กดขึ้นมาแล้วกดชื่อพิกัดเนี่ยมันก็วิ่งไปเอง
ไปเลย
ง่ายเลย จริงๆต้องไปคุยกับไอ้หนุ่มน้ำแดงตะกี้นะ
นะ
โอเค
คลิกแล้วก็คลิกคลิกคลิก นะ
โอเคครับ
กดต่อต่อไป
ตัวนี้เหมือนมีพลังอะไรสักอย่างเนี่ย คือทอยบุเรกโอดิน มาจะตีอย่างเดียวเลย คุยครับ
ก็จะมี
เขาเดี๋ยวเขาให้ตังค์มา100,000วะ
ไม่
เผื่อหลงมาอันนี้นี่
นี่เป็น
quest นี้นะครับอย่าเพิ่งผ่านนะฮะ เมื่อเราคุยปุ๊บเนี่ยเราจะให้เราเลือกสัตว์เลี้ยงนะมาช่วยเราหนึ่งตัวนะครับ
อืม มีห้าตัวเนี่ยให้เลือก
มี 5ตัวครับมีเต่าท้องมึนเนี่ย
อืม อย่าเผลอไปคลิกคลิกคลิกรัวจะได้เต่าท้อง
เต่าท้องมึนนี่ผมจำได้ว่ามันเป็นธาตุแสงนะตอนผมเล่นอยู่
อืม
ธาตุแสงครับโดนัทแบลเนี่ยครับจะเป็นตัวธาตุไม้นะเป็นเหมือนตัวสักอย่างอ่ะแล้วก็ นาคน้อยนี่ผมไม่ได้เอาผมก็เลยไม่รู้ว่าธาตุอะไรฮะกระต่ายน้อยนี่ลีน่าเอาไหมเหรอ
อะไรสักอย่าง อืม อ่าใช่
เป็นธาตุอะไรครับ
จำไม่ได้ <laughs> ใช้อย่างเดียว
<laughs> อะไรวะ เฮ้ยมีหมีด้วยมีแล้วก็หมีส้มด้วย
เอาน้องหมีส้มดีกว่าน้องหมีส้มน่ารักนะ
นะฮะ นี่ได้มาแล้วครับ หมีส้ม
เห็นหมีไหม
เห็นปะ
<laughs> เดี๋ยว
ลีน่าเห็นหมีปะ
เดี๋ยวก่อนตอนนี้ยังไม่เห็นหมีนะ
<laughs> อยากเห็นปะ
<laughs> โอเคนี่เห็นหมีแล้ว
ไปนี่ครับมาแล้วเห็นหมีแล้ว
หมีส้มโตย
นี่ครับ เพื่อนๆเห็นหมีไหมครับ เพื่อนๆเห็นหมีลีน่าไหมครับ ไปคุยต่อนี่ครับมาแล้ว
<laughs> โอเค
ไม่ดูเราเป็นธาตุอะไรนี่น้องหมีมาแล้ว ยิงเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวลองให้ ไอสัตว์เลี้ยงลองใช้ skill ดีกว่า
พลังโจมตีทลายโลกครับยิงเวทใส่ธาตุดินนะเห็น
เอือ
skill เนี่ย
เอาเหรอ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 
skill ของธาตุดินนะครับสรุปว่าน้องหมีเป็นธาตุดินเนี่ยฮะ
ดูก่อนนะเพื่อความแน่ใจ
ธาตุดินธาตุดิน
น้องหมีฮะ
นั่นไงธาตุดินเห็นปะเก่งปะ
ธาตุดินโอ้ยเก่งจริงๆเลย
แค่ดู skill ก็รู้แล้วว่ามันธาตุอะไรฮะ
ถ้าไม่ฉลาดทำไม่ได้นะเนี่ย
นี่ว่าไป
แวบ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 
จริงๆ quest เราข้าม skip ก็ได้นะอยากเห็นในเมืองแล้ว ไอ้นานี้เราผ่านมาบ่อยนะ <laughs> สร้างตัวมาบ่อยๆมาแล้วค่รับ
อืม นี เข้าห้องสมุดนิทาน
ก็เมื่อเราผ่าน tutorial นะฮะเราก็จะเข้าสู่หน้าต่อไอ้หน้าตัวเกมนะฮะ
เออฮะ
ซึ่งเราจะมาเกิดอยู่ในที่เป็นหมู่บ้านชื่ออะไรนะ
รวมมิตร
นะฮะลมเม็ดต้มยำทุกอย่างครับแล้วก็จะเกิดในห้องสมุดนะฮะ
<laughs>
ซึ่งแผนที่ต่างๆเนี่ยเราจะเข้าไปในโลกนิทานเนี่ยต้องเข้าไปทางสมุดหนังสือ
อืม
ใช่ไหมโอเคไม่เข้าผิดเองนะ
แต่ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้
<laughs> ครับคุณ quest กันไปโอ้ยคนลั่นจริงฮะ ชื่อเยอะมาก
ข้างนอกเยอะกว่านี้อีกเมื่อกี้ลองแอบไปดูละ
หมีเพียบเนี่ยลองดูเพื่อนเนี่ย มีนาคตัวสีฟ้าเนี่ยนาคหน้าเป็นธาตุน้ำนะฮะดูจากสีฟ้าเนี่ยกระต่ายหน้าเป็นธาตุไฟนะตัวแดงใช่ใช่มีเยสไฟวะตอนเล่นอ่ะ จำไม่ได้ไปจับอะไรได้บ้างไหมเนี่ย
อืม อืม
ไปฮะคุย quest ต่อนี่เดี๋ยวจะไปหาอีศพนี่ครับนี่น้องนาค
เดี๋ยวต้องตีหน้าก่อน <laughs> ตีหน้าอีกว่าตัวอะไรนะพูดทูดหิมะอืมทูดหิมะ
พูด โอ้ย
ทูดหิมะจริงๆดู
นี่ก็ตีไปดิ
กดหนึ่ง
ธาตุน้ำเห็นไหมครับธาตุน้ำผมเก่งว่ะ <laughs> จริงๆเราก็เดาจากสีก็ได้นะส่งไว้ดิ นี่ครับไป
แหมเง่าเง่า
นี่เอ้ยตอนนี้มัน20ยัง มันวิ่งจริงๆ <laughs> ไม่ใช่เป็น quest ของมันนะ
ดีดูดีดูดี
เหมือนประมาณว่ายังไงอ่ะเนื้อเรื่องมันคือแบบสัตว์เลี้ยงไม่ใช่สัตว์ดิสัตว์ในเทพนิยายหรือตัวในหนังสือเนี่ยมันได้แบบออกไปหลุดออกไปเงี้ยแล้วต้องไปตามกลับมาเนี่ย
หุยเก่งมากรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เล่นมาคอมเบต้าแล้วก็อ่านครับไม่ได้สักแต่กด
รู้เล่นมา เล่นมายัง
skip ข้ามอย่างเดียวแล้วอะไรวะ ไปไหนวะไม่ใช่ต้องอ่านด้วยครับต้องเสพอรรถรสในการเล่นเกมไปด้วยนะครับ
เออเออโอเคน้องน้อง
เขาจะ quest แต่ละอันให้ไปหาลงหาลิงท้องประวานเนี่ย
โอ โอเค โอเค
มัน ยากนะ
ไม่ว่าตอนนี้เขาไปอยู่อีกแมปหนึ่งแล้วอ่ะแม็กแจ็คคู่คายักแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ ไปแล้วครับบอกว่าเกลื่อนอ่ะ กด skip ได้ไหมมันช้า
นี่ไงกดแล้ว ใจเย็นๆสิครับ
คุ ยเฮ้ยนี่ไงนี่ดูข้อแตกต่างครับซูมดิ ซูมใกล้ๆดิ NPC เห็นข้อต่างวะ มีอะไรแตกต่างมาจากคอมพิวเตอร์
ตัวใหญ่
เห็นไหมตอนครั้งที่แล้วเนี่ย NPC มันตัวเท่าแบบผู้เล่นไง
เออแล้วมองไม่เห็น
แล้วเวลาจะส่ง quest เนี่ยมันมองไม่เห็นกันคุยกันยาก
เออเออ
นี่ครับเขาก็เลยจัดเลยขยายใหญ่โหน่ารักจริงกับทีมงาน
<laughs>
Onenet นะฮะนี่ครับใหญ่ซีตัว
นี่ดูโปจิ
ใหญ่มากอ่ะนี่ฮะดูดิไอตัวสำคัญเนี่ยฮะจะตัวใหญ่นะอย่างป้าขายของเนี่ยก็จะตัวใหญ่นะครับอย่าง NPC ตัวอื่นเนี่ยที่ไม่ค่อยมีความสำคัญเราไปดูอย่างคนอื่นดิเห็นปะก็จะตัวเล็กเท่าเดิม
เออใช่ อ่า
คือขยายบางตัวนะครับ
เฮ้ยพี่นี่สุดยอดเลยอ่ะ
แน่นอนนะต้องสังเกตนะครับไม่หัวใจผมจงหัวใจขึ้นมาข้างหลังอะไรเงี้ย
อ่า
โอเคฮะ
นี่พี่พูดถึงโปจิหน่อย
โปจิ
นี่
ได้ฮะก็คือเจ้าโปจิเนี่ยครับเดี๋ยวพี่ขออธิบายแล้วกัน ก็คือ ในเกมนะครับเขาจะมีระบบสะสมนะฮะซึ่งระบบเนี้ยเราต้องทำกิจกรรมหลายๆอย่างเช่นฆ่าบอสให้ได้4 ตัวตามนี้นะครับ
อืม อืม
แล้วก็กดรับรางวัลเมื่อกดรับรางวัลเนี่ยจะเป็นพวกสุ่มได้เทมอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็จะมีรูปปั้นสัตว์เนี่ยคือเราไปจับสัตว์มาตามที่เราต้องการเนี่ยเขาจะมีบอกว่าต้องการอะไรบ้างนะแล้วก็จับมาแล้วก็ไอเทมพิเศษนะครับตัวนี้เนี่ย
อ่า อ่า ซื้อของเอา
ซื้อของครับมันจะมี NPC
โดยใช้ค่า
มันจะมี NPC ขายอยู่ในเมืองแต่ว่าต้องมีค่าความแบบความยังไงอะ
เออ พันธมิตร
พันธมิตรหรือว่าความสนิทเนี่ยถึงที่กำหนดนะครับ
เออ
แล้วก็จุดตอกบัตรนะครับก็คือภายในเกมเนี่ยมันจะมีแบบจุด
ตู้สติกเกอร์
ตู้ติ๊กเกอร์อะไรให้เราไปคุยกับมันจะได้ติ๊กเกอร์มาแล้วก็ตอกบัตรนะครับแล้วก็ของลึกลับเนี่ยอันนี้ขึ้นได้ยัง
อืม
นี่ของลับมันจะเป็นเหมือน
<laughs>
NPC ต่างดาวมาขายเหมือนตัวลิงๆอ่ะ
อืม
ซึ่งมันจะขาย บางทีมันก็จะมามั่วๆมั่งอ่ะแล้วแต่ประมาณ40นาทีมันจะขายทีนึงนะครับแล้วจะมีการประกาศขึ้นมานะครับเมื่อเราเก็บสะสมทุกอย่างได้ครบเนี่ย มันจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเนี่ยความสำเร็จนะครับเมื่อเราครบ 100%ปุ๊บ
90 หรือ 100
ไม่ดิแค่90ก็ได้90เนี่ยก็จะสามารถกดรับรางวัลได้แต่ถ้าเกิดครบ100ใบเนี่ยเราจับตัวมาแค่3ใบ
เออ เออใช่
ซึ่งจะมีโอกาสได้เป็นโปรเจกต์ครับเป็นสัตว์เลี้ยงที่บอกว่า stat โหดมาก
เทพมาก
แต่ว่ามันจะสุ่มนะว่าเราจะได้ธาตุอะไรมีหลายธาตุอย่างเช่นธาตุไม้ธาตุ
เออ ถัดมืด
มืดธาตุแสงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่
อืม
โอเคฮะก็คือมีระบบเป็นสะสมนะครับ เอ้ยลืมบอกไปว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะคือมันเป็นฉากๆอย่างมีฉากจาก็จะมีตัวหมาโปรจิใช่ไหม
ใช่
พอไปฉากพินคิโอเนี่ยก็จะเป็นพินคิโอมาพอเป็นอลิสก็จะเป็นอลิสมา
ใช่ อืม
แล้วก็อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะฮะ
อลิสน่ารักมากมาก
skill โหดด้วยครับตอนโค้ดไปเก้าผมเคยเล่นอยู่
เขาได้แล้วเหรอ
จริงๆอ่ะแน่นอน
น้องยังไม่ได้ขนาดโปจิน้องยังไม่ได้เลย
ไปฮะไปต่อไปต่อไปไปไป คุยไป ก็อ่อนไง
ขอโทษ ขอโทษ แหมเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วถึงแม่มดละเดี๋ยวได้สู้กับ ไอตัวแมงปอ
ครับ ใช่เหรอ เป็นพูดไหมเหรอ
นี่ไง แมงปอ
fairy
แมงปอ
โอ้ยอ๋อ fairy fairy ครับ เนี่ยฮะสู้ไป
กดหนึ่งให้หน่อยพี่
จริงๆเอาหมอไปจิ้มเลยก็ได้ <laughs> ได้ให้กดให้ทำไมเนี่ยอยากให้มีส่วนร่วมเหรอ
ตุบ
โอเคเออโหดว่ะ ส่งไปเสร็จยังเดี๋ยวไปข้างนอกกัน เฮ้ยนี่ไงมิว
มิว
<laughs> เออก๊อปชื่อไว้แล้ว มิสเตอร์แอนเดอร์เซนครับ คนนี้เป็นญาติอะไรกับผู้พันอันนี้บอก
แต่ถ้าเกิดแบบขี่พาหนะได้นี่จะเร็วมากเลยนะ
ใช่ครับ เราจะได้พาหนะเมื่อตอนเลเวล 20 ตอนเปลี่ยนอาชีพนะครับ
ซาว
เขาจะได้ให้เสือมา1ตัว ไปแล้วครับ นี่ไปอย่าเพิ่งคุม quest เลย กด M ครับดูแผนที่นะฮะ
ไหนกันแล้วเนี่ย
นี่
นี่ก็จะมีบอกด้วยแหละ
ป่า คนลั่นมากอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ set auto นะครับ การโจมตีแบบ auto ไว้ก็คือเหมือนไป bot อ่ะ ไม่ใช่ไป bot ดิ เหมือนให้มันสู้เองอ่ะ ขี้เกียจกดอะไรเงี้ย
อัตโนมัติเขาเรียกระบบอัตโนมัติ
โหคนลั่นมาก นี่เดี๋ยวไปแป๊บนึง นี่ฮะตู้สติกเกอร์นะครับ
นี่ตู้สติ๊กเกอร์
นี่ก็คือตู้ที่บอกเมื่อกี้เนี่ยคุยกับมันเด้เราจะได้ตู้สติกเกอร์มา กด B ครับ แล้วกด G ฮะ
นี่
ขึ้นเปิดขึ้นมา โอเค เอาใส่ สะสม โยนใส่ไป
นี่1% แล้ว
เนี่ย 1%แล้วนะฮะ เรียบร้อย นี่นะครับ ก็คือ ตู้สติกเกอร์ มันจะมีอย่างเงี้ยอยู่ทั่วไปนะครับ ค่อยๆหา
นี่ up skill แล้วนะ
นี่ skill นี่ไม่ต้องนี่ครับ ไม่ต้องกลัวว่าไม่พอครับ ตอนแรกๆเนี่ย อัพไปเลยครับ มันบังคับให้อัพ เต็มทุก skill แน่นอน อัพหมดเลย อัพไปเลย ก็คือ ประมาณตอนโคเมต้าผมเล่นไปประมาณเลเวล45นะ
โอ้ มัน
มัน skill อ่ะ60แต่ว่า
max level เท่าไหร่
skill อ่ะไม่ต้องกลัวครับ อัพทุก skill แน่นอนนะตอนแรกบังคับมาเพราะว่ามันต้องใช้ค่า point ที่อัพไปในการอัพอีกทีนึงก็คือเหมือนมันต้องมีใช้แต้มไปอย่างเช่น ต้องใช้แต้มในการอัพ skill ไป15เงี้ยถึงจะอัพ skill อีกอันได้
อ่า
คือเราจะดองไม่ได้ไง คือบังคับให้อัพนะครับ
อืม อุ้ยรู้ลึกอ่ะ
เราก็เล่นมาแล้วอ่ะ
สุดยอดอ่ะ
ฮะ
ทำ
คือปกตินี่ผมจะประมาณว่าดอง item ดองเลเวลนะดอง skill เงี้ยคือแบบบางแบบ skill ไหนไม่เอาไม่ใช้เงี้ยก็ไม่อัพนะครับ
อืม
แต่ว่าเกมนี้เนี่ยตอนแรกก็ดองอยู่ดองไปดองมาเฮ้ยมันอัพไม่ได้ไม่ใช่มันบังคับให้อัพหมดเอาสู้แล้วนี่ มาเดี๋ยวเราดูวิธีการ set auto กัน
อ่ะ
มาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแยกน้อง ลีน่าเล่นแป๊บนึงนะครับนี่ครับเดี๋ยวไปหาโอ้โหคนมันเยอะมากเลยครับ
เขาไม่สนใจเราหรอก
อ๋อ ก็ถ้าเกิดคนมันเยอะมากนะครับเกิดอาการ lag เพื่อนๆก็เข้า option นะครับตรงนี้ระบบ ESC นี่นะฮะ เข้าตั้งค่าครับนี่ ตั้งค่าการแสดงผลนะแล้วก็ผู้เล่นอื่นนะครับ แต่ว่า
แสดงผู้เล่นนี่ไง
ไม่เห็นนี่ครับกดปิดนะครับแล้วกดยืนยันครับปุ๊บคนมันจะหายหมดเลยฮะ ก็คือเหมือนซ่อนไว้ฮะประมาณนี้
อุ้ยไม่น่าเชื่อ
โอเคครับเดี๋ยวดูการวิธีการ set auto นะครับก็คือกดตรงนี้นะครับจัดรูปแบบการรบเนี่ยหรือ formation นั่นเองซึ่งจะมีอยู่2หมวดขึ้นมาหนึ่งคือตำแหน่งการต่อสู้นี่ก็คือการวาง position ของตัวละครนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราวางข้างหน้าเนี่ยนำขบวนเนี่ยจะโจมตีแรงขึ้น และได้รับความเสียหายแรงขึ้นอีก 10% นะครับถ้าเกิดวางตรงกลางก็ปกติ ส่วนถ้าวางข้างหลังเนี่ยจะยิงเบาแล้วก็ป้องกันเพิ่มขึ้นมาประมาณนี้นะครับตำแหน่ง position ของการวางตัวโอเค แล้วก็เรามาดูการโจมตีฮะนี่ฮะแล้วก็มา set interface หน้าต่อสู้นี่ครับจะมีให้การเซต ตัวละครว่า แถบแรกเนี่ยเป็นการเซตการเติมเลือดนะครับ อย่างเช่น HP เนี่ย เราเหลือเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ครับปุ๊บเราจะให้เราใช้อะไรอย่างเงี้ย จะมีแบบมี
อืม มีเป็น item
หนี นี่มีหนีนะ
ด้วย
มีหนีด้วยแล้วก็มีแบบใช้แบบ skill heal ถ้าเกิดมีเรามี heal นะอะไรเงี้ยแต่เราตอนที่ยังไม่มีไง แล้วก็มีแบบการใช้ item ยาอะไรอย่างงี้นี่คือการเซตเลือดนะครับ นี่คือเซตตัวละครเรา สามารถเซตให้สัตว์เลี้ยงได้ด้วยว่าให้เลือดสัตว์เลี้ยงเหลือเท่าไหร่ค่อยใช้อะไรอย่างนี้ได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ สัตว์เลี้ยงตรงนี้ใช้สัตว์เลี้ยง ส่วนอันล่างเนี่ยเป็นการ skill โจมตีนะครับ รอบ1ถึงรอบที่3มาใช้อะไรอย่างเช่น โจมตี แล้วก็ใส่เอาไปว่าจะใช้ skill โจมตีอะไรครับ หรือว่าจะเป็นถ้าเกิดเป็นสาย buff เนี่ยเริ่มมาเนี่ยให้กดให้ตัวเองปุ๊บจะมี skill ให้เลือกว่าจะเป็นใช้อย่างเช่นพวก buff อะไรอย่างงี้ให้ตัวเองอย่างเช่นถ้าเป็นพระก็จะมีท่าแบบ buff ท่าศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับศักดิ์สิทธิ์อร่อยฮะเดี๋ยวมาดูเซตกันอันนี้เอาก่อน
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ ถ้าอย่างงี้
ตอนแรกก็ให้ใช้โจมตีนี่นะฮะ
โอ้
ถ้าอุกกาบาตไฟก็กดยืนจันนะครับ นี่ก็เหมือนกันใช้นี่ มีดบินเทวะนะครับ ส่วน ตรงนี้เนี่ยสามารถจะเซตให้สัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องค่าเซตก่อนโอเค นี่ สัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันนะครับ แต่ช่องสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะมีน้อยกว่าครับก็จะมีแค่ไม่มีเซตเลือดเพราะเซตเลือดอยู่ที่คนไปแล้วเพราะสัตว์เลี้ยงใช้เทพไม่ได้นะครับ นี่ แต่ว่าคนที่เล่นสายอสูรนะสัตว์เลี้ยงจะใช้ได้นะ นี่มี skill up อยู่
จริงเหรอ
ใช่ครับ ใช้งานก็ใช้ skill โจมตีไปก่อน นี่ครับ อย่างนี้ ประมาณนี้แหละ มันจะสู้เองครับเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้อยู่คือสู้อัตโนมัติมันจะสู้เอง
อืม
นี่ครับ skill แต่ว่าการยิง skill นี่มันจะเลือกมั่วๆนะบางทีเราเจอ monster level 1เราจับเงี้ยบางทีก็ใส่ skill ตายก็มีฮะ
เออจะจับแล้วก็กดไม่ทันทุกทีเลย
โอเค เพื่อนๆอาจจะงงว่า monster level 1นี่มันจะต่างจาก monster ปกติยังไงนะครับ ก็คือมันจะต่างจากที่ว่าเรา จะต้องเอามาเก็บไว้เอง
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะเก่งขึ้นเก่งมากกว่าตัวเก่าตัวที่มีอยู่แล้ว
ไม่ ใช่แล้วบางทีก็จะได้skill
โอเคก็ประมาณนี้แหละครับโอเคฮะอยากเล่นแล้วอ่ะน้องลีน่าจะมีอะไรจะให้จะโชว์อีกไหม
ด้วย เราจะดูนี่
ถ้าไม่โชว์พี่จะตัดจบเลยนะพี่อยากเล่นแล้ว
โอเคน้องก็อยากเล่นเหมือนกันน่ะ
โอเคครับผมนี่เดี๋ยวจะไปเล่นกันอยากเล่นแล้วแหละนะฮะ โอเคฝากเล่นหน่อยแล้ว
โอเคก็ฝากเกมน่ารักน่ารักนี้ด้วยแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
อืมก็
เล่นง่ายๆไม่ต้องซีเรียสผ่มเล่นเกมนี้เป็นเกมที่เล่นง่ายๆมากเลยผมแบบ
ใช ใช่
นอนดูหนังฟังเพลงไปแล้วปล่อยให้มันตีเองไป
ทำ quest ก็ได้ก็
ใช่ครับเนื้อเรื่องด้วย
เลเวลก็ขึ้นเยอะมากด้วย
แค่เรามาเล่นกันกับ Fairyland 2วันนี้ต้องขอตัวไปเล่นก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ